ฮ่ากราบสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันในสามก๊กไร้พ่ายนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าช่วงนี้สามก๊กเปิดเยอะหมีบอกจริงนะหมีเล่นไม่ไหวแล้วเนี่ยเอาจริงๆเออโอ้โหเปิดเปิดเยอะมากมีพรุ่งนี้อีกนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดสำหรับตัวละครสายฟรีสายเติมอันนี้หมีคือเน้นแต่ตัวสายฟรีสายเติมน้อยเลยนะต้องบอกว่าภาคนี้วุยแบกนะครับถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยจกต้องเป็นตัวเติมเงินสักเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแล้วก็อย่างเอ่อจูล่งภาคนี้เป็นตัวตีบอสนะ แล้วก็เตียวหุยเป็นตัวเติมเงินแต่ที่มีถามมาก็ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่เตียวหุยนะครับ ก็เอาเป็นว่าอันนี้เป็นข้อมูลจากทางทีมงานที่เขาเล่นเกมนี้มาค่อนข้างเชี่ยวชาญอันนี้คือที่มีถามนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพูดในส่วนต่างๆของเกมก่อนนะครับ นี่ login เจ็ดวันครับแจกฮัวโตเนี่ยนะครับตัวที่ต้องปั้นก่อนเลยอันดับแรกอ่าต่อไปมีใครอีกครับเซฟใหม่นี่ไทซูจู
รักษาจากภายนอก แต่ต้องรักษาจาก
เออเดี๋ยวขออนุญาตพูดใส่โค้ดก่อนกิจกรรมนะครับแล้วก็เลื่อนลงมานะครับแล้วรหัสของขวัญ โค้ดอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ <laughs> เสียงเหนื่อยนิดนึงเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริงอันนี้เหนื่อยจริงไม่ได้พูดเล่นนะครับ อ่าให้เราจะรี ไอ ดี ใช่ไหมหาตัวไหนใช่ไหมครับให้เล่นถึงเลเวลแปดครับเสร็จแล้วก็กดรับของของขวัญมันจะเปิดอยู่ประมาณแปดสิบกว่าตัวถ้าใส่โค้ดก็จะเปิดได้มากกว่านี้เกมแจกเยอะครับเล่นไปเล่นมาแจกประมาณ สองถึงสามร้อย โลนะครับนี่อัญเชิญสามร้อยทุกวันนะครับผ่านด่านไกลๆก็จะได้ของรางวัลมากมายเกมแจกเยอะสายฟรีอยู่ได้ไหมสายฟรีอยู่ได้แน่นอนครับแต่ว่ามีขอ <laughs> มีไม่รู้จะเล่นไหวเปล่านะตอนนี้มันเยอะจริงแต่ว่าพยายามอยู่นะครับอ่ะเสร็จแล้วกดคำว่าลงสุรานะครับนี่ตัวละครที่เราต้องปั้นนะอันนี้ถามมาจากแบบกูรูเลยถ้าเกิดกะจะเติมเงินไปเล่นพวกนี้เลยครับกวนอูเลยกวนกวนอูเป็นตัวเติมเงิน วี ไอ พี ภาคนี้กวนอูต้องเติมเงินนะถ้าไม่เติมเงินก็ยากครับที่จะได้เล่นนะ ตัวละครที่ต้องรีหาคือพี่กาเซียงสุดหล่อของเรานี่เองนะครับกาเซียงสุดๆเลยแล้วก็เตียวครับนะครับ
สิ่งเดียวที่จะทำให้คนชั่วชนะก็คือ การทำคนดีของแม่ทัพไม่กล้า
แล้วก็มาเชียวแต่ถ้าเกิดจะให้รีในตรงนี้เอากาเซียงตัวอื่นไม่เป็นไรครับตัวอื่นเดี๋ยวหาเอา
ไม่ว่าศัตรูจะเก่งแค่ไหนสิ่งเดียวที่จะทำให้คนชั่วชนะก็คือ
ตัวละครที่ต้องทำใช่ไหมครับตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่ห้าตัวละครมีเตียวครับอ่ะ
การทำคนดีนิ่งดูดาย แม่ทัพไม่สิ่งเดียวที่จะทำให้คนชั่วไม่ว่าศัตรูจะเก่งแค่ไหน
กาเซียงเบอร์หนึ่งครับอ่ะต่อไปมาเฉียวมาเฉียวมีแจกทำตันได้ต่อไปในส่วนซุนกวน
ถ้าเป็นกษัตริย์แล้วโลภ เป็นกษัตริย์ไม่มีศึกใด
แล้วก็เตียอุย ห้าตัวละครตัว
ไม่มีศึกใด
นี่เป็นพี่เคโทสหรือเปล่าเนี่ยกอดเอาวอลปะเนี่ยพี่เตียอุย
ที่ข้าไม่สามารถชนะได้
เคโทส แต่แต่ไม่ไม่ใช่แล้วนะเดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์ไม่ได้อ่ะถ้าตัวละครนี้ครับผมเสร็จแล้วก็ไปเอาฮัวโต เล่นไปก่อนหกตัวแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้าโจโฉเข้ามาเมื่อไหร่ก็ให้ปั้นโจโฉ max เลยครับแล้วก็โจโฉมาแทนฮัวโตจบแล้วอันนี้คือถาม top tier ผู้เล่นเซฟนอกมานะครับ เขาบอกประมาณนี้ก็เอาลองไปหาตัวละครเอาแล้วกันอ่ะโอเคครับ เอ่อถ้าใครจะหากาเซียงก็สามารถกดคำว่าตั้งค่าตัวละครได้เลยครับ นี่ลบบัญชีครับ กดลบได้เลยหรือว่าจะเป็นส่วนการย้ายเซฟก็ได้เลือกเอาพยายามเปิดหากาเซียงให้ได้ขอหนึ่งตัวกาเซียงเน้นๆกาเซียงนี่คือโคตรแบกของเป็นตัวละครเทพของสายฟรีสายเติมน้อยเลยครับของ เกมนี้อ่ะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวเติมก็ไปเล่นตัวพวกยี่สิบสามเลยครับอันนี้จะแนะนำตัวแต่สิบเก้า เกรดสิบเก้าเล่นง่ายกว่าสำหรับสายฟรีนะครับ เอากดที่เผลอไปหนึ่งจังหวะ จังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละ โอ้โห ดวงแบบหมีก็จะประมาณนี้แหละครับ อย่าเพิ่งตกใจกันนะครับ เป็นเรื่องปกติที่ทุกคน ถ้าดูหมีประจำก็น่าจะแบบ อ๋อ อะไรแบบนี้ปกตินะ
อย่าง
มาแล้วมาจกกันหน่อย
ล้วนอยู่ในตัวเราทั้งสิ้น
จกหยกนะครับ ไม่ครับ เราต้องการกาเซียง ถ้าได้กาเซียงก็เล่นได้เลย กาเซียงคือตัวเทพที่สุดแล้วของสายฟรีสายเติมน้อย กาเซียงเลยสิ เออ ถ้าได้กาเซียงเดี๋ยวหมี เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้นี่เลยไหม เดี๋ยวหมีเล่น เดี๋ยวหมีเล่นแบบจริงจังให้เลยเอาปะ เออ วันนี้เกมเยอะ ว้าว ซุนกวน เอาแล้วตัวแบก
กษัตริย์ที่ดีไม่ได้
เออ ทำไมชุดมันไอ้นี่จังเลยวะ <laughs> ขอ ขออภัยครับ เกือบพูดแล้วตะกี้ชุดมันไอ้นี่จริงๆนะ อืม คือเอาแบบว่าไปตั้งลง ลงลิเก เอ้ย ไม่ใช่ พูดทำไมไม่ได้นะ เกมเสีย โอ้โอ้แอปมาแล้ว จังหวะนี้ใคร โอ้ ตัวซ้ำ เรียบร้อยแล้วครับ หมดแล้ว <laughs> มัน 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 มันหมดเร็วจังเลยวะ หมดแล้วเหรอ แปดสิบโลเรา เหมือนกด เดี๋ยวนะ หมดแล้วเหรอ หมดจริงนะ อีกแปดโล โอเคครับ มา ลุยครับ ไทซูจู้ แต่ถ้าเกิดเปิดได้พวกไทซูจู้ซ้ำๆก็เอาไทซูซู้มาเล่นได้นะครับ ถ้าเกิดเปิดตัวใน ใน ในหกตัวที่หมีบอกอะ ตัวไหนซ้ำเยอะก็จัดไป แต่ว่าหมีแนะนำว่าให้รีหากาเซียงแล้วชีวิตจะดีขึ้นสุดๆ บอกได้แค่นี้เลย ใช้ว่าฝุดๆเลย โอ้โห กวนอันผิง แถวบ้านเรียกชะตาขาดครับ ขาดจริงนะอันนี้ เรียบร้อย ก็มีแค่นี้แหละครับสำหรับเกมนี้ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิว เอาเฮ้ยหมียังไม่รับจดหมายนี่หว่า โอ้โห หลอกกันได้ อะไรครับเนี่ย เลเวลสิบ อ๋อ กดเลือกรับ อ๋อ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปรีวิวเกมสักนิดหนึ่งนะครับ เผื่อใครอยากจะมาเล่นก็ลองมาเล่นดูได้ครับ งับเข้าให้ เอ๋ เล่นต่อไม่ได้หรอ อ๋อ เนี่ย นี่ แต่เราสามารถใช้ตัวละครแจกเล่นได้นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยคูลเท่าไหร่ แต่เล่นได้
ผลกระหน่ำโจมตี
มีแนะนำให้หากาเซียงตัวหนึ่งชีวิตเพื่อนๆจะดีขึ้นเลย จริงๆ ไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ย อันนี้พูดจริงจังเลยนะ ซีเรียล เอ้ย ซีเรียสนะ บอกจริง จริงจัง กาเซียงตัวเดียวชีวิตดีขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆอีกห้าตัวมีตัวแจกประมาณสักสองสามตัวอยู่แล้ว มันเปิดไม่ยากนะครับ
ระบำดาวตก
เกมก็จะเป็นออกแนวสไตล์ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละครับ สำหรับสามก๊กไร้พ่ายนี่กวนอันผิงได้เลยน่ารักนะครับ เผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนสำหรับสามก๊กไร้พ่าย ตอนนี้เพื่อนๆเล่นสามก๊กกันครบทุกเวอร์ชันแล้วยังมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกหมีกันหน่อยเร็ว มีใครยังไม่ครบทุกเวอร์ชันบ้างไหม แล้วมีใครจะมาเล่นทุกเวอร์ชันอย่างหมีบ้างไหมก็จัดไปเลยแล้วกันครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ